เคยถามตัวเองไหมคะ ว่าทำไมการรักใครสักคน มันถึงทำให้เรารู้สึกเหนื่อยขนาดนี้ ทั้งที่เขาก็ดูเพียบพร้อม ดูรักเรา และดูเหมือนจะเป็นคำตอบของทุกอย่าง แต่ทำไมลึกๆในใจ คุณกลับรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งตามรถไฟขบวนสุดท้าย ที่ไม่เคยจอดรอคุณเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยของใจคุณ กับรายการวิตามินใจ วันนี้มายอยากชวนคุณมานั่งพัก วางความหนักอึ้งลงตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ที่มันดูยากจะอธิบาย เรื่องของเส้นบางๆ ระหว่างความรักกับความหลงตัวเอง ถ้าคุณกำลังสงสัยว่า คนข้างๆคุณ หรือใครสักคนที่เข้ามาในชีวิต เขาเป็นแค่คนที่มีความมั่นใจสูง หรือเขาเป็นคนหลงตัวเองที่กำลังกัดกินหัวใจคุณอยู่กันแน่ วันนี้เราจะค่อยๆ หาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ลองหลับตาลงเบาๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองจินตนาการถึงภาพความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ มายอยากให้คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองที่สุด ไม่ต้องกลัวว่าจะผิด ไม่ต้องกลัวว่าใครจะตัดสิน เพราะที่นี่มีแค่เสียงของมายกับความรู้สึกของคุณเท่านั้น เรามาเริ่มสำรวจความรู้สึกแรกกันเลยค่ะ ความเหนื่อยล้าที่หาสาเหตุไม่ได้ คุณเคยเป็นไหมคะ เวลาที่คุยกับเขา หรือใช้เวลาร่วมกับเขา จบลงด้วยความรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในตัวคุณมันหมดเกลี้ยง ทั้งที่ไม่ได้ไปวิ่งมาราธอนที่ไหน ไม่ได้ทำงานหนัก แต่เป็นการหมดแรงทางใจ เหมือนพลังงานชีวิตของคุณถูกดูดหายไป ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าคุณกำลังเล่าเรื่องตลกให้เขาฟัง หรือกำลังปรึกษาเรื่องเครียดๆแต่พอวางสายหรือแยกย้ายกันกลับบ้าน แทนที่คุณจะรู้สึกโล่งใจหรือมีความสุข คุณกลับรู้สึกตัวเล็กลง รู้สึกโหวงโหวง เหมือนคุณเพิ่งผ่านการสอบสัมภาษณ์ที่ยากมากๆมา ทั้งที่มันควรจะเป็นแค่การพูดคุยของคนรักหรือเพื่อนสนิท ความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะ คือสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตวิญญาณของคุณ ว่าคุณกำลังพยายามอย่างหนักเกินไปหรือเปล่า คุณกำลังเขย่งเท้าตลอดเวลาเพื่อให้สูงพอที่จะสบตาเขาอยู่ไหมคะ ลองถามใจตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนที่ดีพอในสายตาเขา จนลืมความเป็นตัวเองไปหรือเปล่า และเมื่อเราพูดถึงคนที่ดูดี ดูเก่ง เรามักจะสับสนระหว่างความมั่นใจกับความหลงตัวเองใช่ไหมคะ มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่จริง ๆ ค่ะ มายอยากให้คุณลองสังเกตดู คนที่มีความมั่นใจในตัวเองจริง ๆ หรือที่เราเรียกว่า healthy self esteem เขาจะเหมือนดวงอาทิตย์ในฤดูหนาวค่ะ เขาจะส่องแสงสว่าง อบอุ่น และแสงของเขาก็เผื่อแผ่มาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น และสว่างไสวไปด้วย เวลาอยู่ใกล้คนแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองก็เก่งนะ คุณก็มีค่า เขากล้าพูด และเขาก็กล้าฟังคุณด้วย แต่ในทางกลับกัน คนที่หลงตัวเองหรือ Narcissistic เขาอาจจะดูส่องแสงเหมือนกันค่ะ แต่เป็นแสงจากสปอตไลท์ที่สาดส่องเข้าตา จนคุณมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากตัวเขา เขาต้องการเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เวลาอยู่ใกล้เขา คุณไม่ได้รู้สึกอบอุ่น แต่คุณรู้สึกเหมือนเป็นแค่ตัวประกอบ เป็นแค่เงาจางๆ ที่มีหน้าที่ปรบมือให้เขาเท่านั้น ลองทบทวนดูนะคะ ว่าคนคนนั้นเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเก่ง หรือเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยกว่ากันแน่ หลายคนอาจจะเถียงในใจว่า แต่ไม่คะ ช่วงแรก ๆ ที่คบกัน เขาดีมากเลยนะ เขาทำให้เราเป็นเหมือนเจ้าหญิงเลย ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้น ความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้มักจะเริ่มต้นเหมือนเทพนิยาย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เขาใส่ใจคุณทุกรายละเอียด ส่งข้อความหาตลอดเวลา มีของขวัญเซอร์ไพรส์และคำหวานที่ทำใจละลาย จนคุณรู้สึกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ นี่คือพรหมลิขิต แต่มายอยากชวนคุณมองย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ในช่วงเวลานั้นที่มันดูสมบูรณ์แบบ มันมีความรู้สึกแวบหนึ่งไหมคะ ที่คุณแอบกลัวลึกๆว่ามันดีเกินจริง หรือมันเร็วเกินไป เหมือนคุณกำลังนั่งรถไฟเหาะที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว จนคุณตั้งตัวไม่ทัน และต้องเทใจให้เขาไปหมด เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจตัวเองไว้ ความรักที่ดีมันควรจะค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก ไม่ใช่ดอกไม้ไฟที่สว่างวาบแล้วจางหายไป ลองถามใจตัวเองดูนะคะ ว่าความรักครั้งนี้คุณรู้สึกปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า หรือคุณกำลังหลงไหลไปกับภาพฝันที่เขาสร้างขึ้นมา พอผ่านช่วงโปรโมชั่นนั้นมาแล้ว คุณเริ่มสังเกตอะไรบ้างไหมคะ เรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากคือบทสนทนา ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณคุยกับเขาดูสิคะ สมมุติว่าวันนั้นคุณเจอเรื่องแย่ๆที่ทำงานมา คุณเหนื่อยมาก คุณแค่อยากระบายให้ใครสักคนฟัง คุณเริ่มเล่าว่า วันนี้โดนเจ้านายตำหนิมา แต่ยังเล่าไม่ทันจบประโยค เขาก็แทรกขึ้นมาทันที แล้วเปลี่ยนเรื่องไปเป็นเรื่องของเขาเฉยเลย อาจจะเป็นเรื่องความสำเร็จของเขา หรือแม้แต่เรื่องแย่ๆของเขาที่เขาบอกว่าหนักกว่าคุณเยอะ บทสนทนาที่ควรจะเป็นการแลกเปลี่ยน การรับฟัง กลายเป็นการแย่งไมโครโฟน สุดท้ายเรื่องความทุกข์ของคุณก็ถูกปัดตกไป และคุณก็ต้องกลับมานั่งฟังเรื่องของเขา ปลอบใจเขา หรือชื่นชมเขาแทน คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าเสียงของคุณมันเบาลงเรื่อยๆ จนแทบจะไม่มีใครได้ยิน ครั้งสุดท้ายที่เขาถามคุณจริง ๆ ว่า วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง แล้วตั้งใจฟังคำตอบของคุณจริง ๆ โดยไม่พูดแทรก โดยไม่ดึงเข้าเรื่องตัวเอง คือเมื่อไหร่คะ และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดอาจจะไม่ใช่การที่เขาไม่ฟัง แต่คือการที่เขาไม่รู้สึกค่ะ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy คือหัวใจสำคัญของความรัก แต่สำหรับคนที่มีลักษณะหลงตัวเอง สิ่งนี้อาจจะหาได้ยากมากนะคะ ลองจินตนาการถึงวันที่คุณเปราะบางที่สุด วันที่คุณป่วยนอนซมอยู่บนเตียง หรือวันที่คุณร้องไห้เสียใจกับเรื่องบางอย่าง สิ่งที่คุณต้องการคืออ้อมกอด คือคำปลอบโยน หรือแค่น้ำสักหนึ่งแก้ว แต่ปฏิกิริยาที่คุณได้รับกลับเป็นความเย็นชา เขาอาจจะมองว่าคุณดราม่า บอกว่าคุณน่ารำคาญ หรือแม้กระทั่งโกรธที่คุณทำตัวอ่อนแอ ทำให้เขาเสียบรรยากาศ แทนที่เขาจะเป็นผ้าห่มอุ่นๆ ในวันที่หนาวเหน็บ เขากลับเป็นก้อนหินที่เย็นชา มายอยากบอกคุณตรงนี้เลยนะคะ ว่าการที่คุณต้องการความเห็นอกเห็นใจ การที่คุณร้องไห้ หรือการที่คุณอ่อนแอในบางวัน มันไม่ใช่เรื่องผิด และมันไม่ใช่ความดราม่า แต่มันคือความเป็นมนุษย์ค่ะ ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกผิดที่มีความรู้สึก นั่นไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้องมากเกินไป แต่มันอาจจะเป็นเพราะเขาไม่มีความสามารถที่จะให้สิ่งนั้นกับคุณได้ต่างหากค่ะ ลองถามใจตัวเองดูนะคะ ในวันที่คุณล้มลง เขาเคยยื่นมือมาดึงคุณขึ้นไหมคะ หรือเขายืนมองคุณด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และในความว่างเปล่านั้น มันมักจะตามมาด้วยความรู้สึกผิดที่ถมทับลงมาที่คุณ ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เคยสังเกตไหมคะ ว่าคำพูดที่ติดปากคุณมากที่สุดในช่วงหลังมานี้ คือคำว่า ขอโทษหรือเปล่า เรามาลองแกะปมเรื่องนี้กันช้าๆนะคะ ในความสัมพันธ์ปกติ เวลาใครทำผิด คนนั้นก็ควรจะรับผิดชอบและขอโทษใช่ไหมคะ แต่กับคนที่มีลักษณะหลงตัวเอง กลไกนี้จะทำงานกลับตาลปัตรไปหมด สมมุติเหตุการณ์ง่าย ๆนะคะ เช่น เขามาสายผิดนัดคุณไปเป็นชั่วโมง แทนที่เขาจะเอ่ยคำขอโทษที่ทำให้คุณรอ เขากลับระเบิดอารมณ์ใส่คุณว่าทำไมต้องโทรตามจิก ทำไมไม่เข้าใจว่าเขางานยุ่ง หรือโทษว่ารถติด โทษดินฟ้าอากาศ แล้ววนกลับมาโทษคุณว่า เพราะคุณนัดเวลาไม่ดีเอง สุดท้ายกลายเป็นคุณที่ต้องยกมือไหว้ขอโทษเขา ขอโทษที่ทำให้เขาหงุดหงิด ขอโทษที่โทรตาม ทั้งที่คุณเป็นฝ่ายนั่งรอจนขาแข็ง ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องแบกรับความผิดแทนเขาบ่อยแค่ไหน คุณต้องเอ่ยคำขอโทษเพื่อซื้อความสงบ ทั้งที่คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำผิดตรงไหน เพียงเพื่อให้เขาหายโกรธ และกลับมาดีกับคุณเหมือนเดิม ความสับสนนี้มันไม่ได้หยุดแค่เรื่องใครผิดใครถูกนะคะ แต่มันลามไปถึงความทรงจำของคุณด้วย คุณเคยไหมคะที่มั่นใจมากๆ ว่าเขาพูดคำคำนั้น มั่นใจว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริง ๆ แต่พอคุณพูดถึงมัน เขากลับยืนยันเสียงแข็งด้วยแววตาที่จริงจังว่า ไม่เคยพูด คุณจำผิดแล้ว คุณน่ะขี้ลืม หรือหนักเข้าก็บอกว่าคุณคิดไปเอง คุณบ้าไปแล้ว นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากนะคะ เพราะเมื่อโดนบ่อยเข้า คุณจะเริ่มไม่เชื่อในสติสัมปชัญญะของตัวเอง คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือเราจะจำผิดจริง ๆ หรือเราจะเป็นบ้าไปแล้วจริง ๆ จนบางครั้ง มายเชื่อว่าหลายคนต้องเริ่มแคปหน้าจอแชทเก็บไว้ ต้องแอบอัดเสียงตอนคุยกัน หรือรีบจดบันทึกทันที เพียงเพื่อเอาไว้ยืนยันกับตัวเองในภายหลังว่า สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันได้ยิน มันคือความจริงนะ ไม่ใช่ภาพหลอน ลองสำรวจใจตัวเองดูนะคะ ว่าความรักที่ดีมันควรทำให้เราต้องระแวงและจับผิดตัวเองขนาดนี้เหรอคะ แล้วทำไมเขาถึงยอมรับความผิดไม่ได้เลย ทำไมเขาถึงต้องบิดเบือนความจริงขนาดนั้น คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในความเปราะบางที่เขามีค่ะ ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูมั่นใจ ดูยิ่งใหญ่ ข้างในเขาอาจจะเปราะบางเหมือนแก้วบางๆ ที่พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ลองนึกถึงตอนที่คุณพยายามจะเตือนเขาด้วยความหวังดีดูสิคะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น ขับรถระวังหน่อยนะ หรือวันนี้พูดจาแรงไปนิดนึงนะ สำหรับคนทั่วไปเราอาจจะรับฟังและขอบคุณ แต่สำหรับเขาคำพูดเหล่านี้เหมือนเข็มที่ทิ่มแทงลูกโป่งอีโก้ของเขาให้ระเบิดออก เขาอาจจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หาว่าคุณจับผิด ดูถูก หรือไม่ให้เกียรติเขา ผลที่ตามมาคืออะไรคะ คือคุณต้องคอยระวังทุกฝีก้าว เหมือนกำลังเดินอยู่บนเปลือกไข่ คุณต้องกลั่นกรองคำพูดทุกคำในหัวเป็นร้อยรอบก่อนจะพูดออกไป เพียงเพราะกลัวว่าประโยคไหนจะไปสะกิดต่อมโกรธของเขาเข้า ชีวิตที่ต้องเกรงตลอดเวลาแบบนั้น มันเหนื่อยมากเลยนะคะ คุณได้เป็นตัวของตัวเองบ้างไหม หรือต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกใจเขาตลอดเวลา ความอึดอัดนี้ยังมาพร้อมกับกติกาที่ไม่ยุติธรรมด้วยค่ะ เหมือนคุณกับเขาถือไม้บรรทัดคนละอัน กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นมา ดูเหมือนจะมีไว้เพื่อบังคับใช้กับคุณแค่คนเดียว ลองสังเกตดูนะคะ เขาอาจจะห้ามไม่ให้คุณไปเที่ยวกับเพื่อน เพราะบอกว่าเป็นห่วงหรือหวง แต่ตัวเขาเองกลับออกไปสังสรรค์ได้ทุกคืนโดยไม่ต้องบอกกล่าว เขาอาจจะโกรธที่คุณตอบแชทช้าไป 5 นาที แต่เขาสามารถหายไปวันๆ โดยอ้างว่ายุ่ง เหตุผลสารพัดถูกยกมาอ้าง เพื่อให้เขามีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคุณเสมอ ในความสัมพันธ์นี้ พื้นที่สำหรับความต้องการของคุณ มันมีอยู่จริงไหมคะ หรือมันถูกเบียดบังด้วยพื้นที่ของเขาจนหมดสิ้น และสุดท้าย มายอยากชวนคุณมองให้ลึกไปถึงแก่นของความรักครั้งนี้ ว่าเขามองเห็นคุณเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ หรือมองเห็นคุณเป็นแค่เครื่องประดับที่ทำให้เขาดูดีขึ้นกันแน่ ลองสังเกตช่วงเวลาที่เขาภูมิใจในตัวคุณดูสิคะ มักจะเป็นตอนที่คุณแต่งตัวสวยจัดจนเพื่อนเขาชม ตอนที่คุณได้เลื่อนตำแหน่ง หรือตอนที่คุณทำอะไรสักอย่างที่เชิดหน้าชูตาให้เขาได้ เขาจะรีบพาคุณไปอวดใครต่อใคร เหมือนคุณเป็นถ้วยรางวัลใบหนึ่ง แต่ในวันที่คุณเหนื่อยล้า วันที่คุณไม่ดั่งใจ วันที่คุณล้มเหลว หรือแค่แต่งตัวธรรมดาธรรมดา เขาทำท่าทางอาย หรือพยายามเลี่ยงที่จะเดินข้างๆคุณหรือเปล่าคะ ถ้าความรักของเขาขึ้นลงตามภาพลักษณ์ของคุณ ถ้าเขาแคร์สายตาคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของคุณ นั่นอาจแปลว่าเขาไม่ได้รักในตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่เขารักเงาสะท้อนของตัวเองที่ส่องประกายผ่านตัวคุณต่างหากค่ะ ลองถามใจตัวเองช้าๆนะคะ ว่าคุณอยากเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข หรืออยากเป็นแค่ตุ๊กตาที่ถูกตั้งโชว์ในตู้กระจกของเขาเท่านั้นคะ
และเมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมคุณถึงยอมทนอยู่ในสถานะตุ๊กตาประดับตู้โชว์แบบนั้นคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณอ่อนแอ หรือคุณโง่เขลานะคะ แต่มันเป็นเพราะคุณเป็นคนใจดีต่างหากค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีหัวใจของผู้ให้ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นนักเยียวยา คุณมักจะมองข้ามเปลือกนอกที่แข็งกร้าวของเขา แล้วมองทะลุเข้าไปเห็นเด็กน้อยขี้เหงาที่ซ่อนอยู่ข้างใน คุณเชื่อเสมอว่า ถ้าคุณมอบความรักให้เขามากพอ ถ้าคุณอดทนมากพอ ความรักของคุณจะไปรักษาบาดแผลในใจเขาได้ คุณพยายามทำหน้าที่เป็นหมอรักษาใจ โดยลืมไปว่าในความสัมพันธ์นี้ คุณควรจะเป็นคนรัก ไม่ใช่หมอ ลองถามใจตัวเองลึกๆนะคะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังหลงรักอยู่ตอนนี้ คือตัวตนจริงๆของเขาในปัจจุบัน หรือคุณกำลังหลงรักศักยภาพของเขา คุณกำลังหลงรักภาพฝันที่คุณเชื่อว่า เขาจะเป็นคนที่ดีได้ ถ้าเพียงแค่เขาเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง แต่นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดที่เราต้องยอมรับกันค่ะ คือเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ การพยายามถมความรักลงไปในใจของคนหลงตัวเอง ก็เหมือนกับการที่คุณพยายามตักน้ำเติมลงในแก้วที่ก้นรั่ว ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทตักน้ำจนแขนล้า ไม่ว่าน้ำที่เติมลงไปจะเป็นน้ำที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์แค่ไหน มันก็จะไหลออกไปจนหมด แก้วใบนั้นจะไม่มีวันเต็ม และคนเดียวที่จะหมดแรงตายอยู่ข้างแก้วใบนั้น ก็คือตัวคุณเอง มาอยากให้คุณลองถามตัวเองด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปจากวันนี้เลย ถ้าเขาจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต พูดจาแบบนี้ ทำตัวแบบนี้ไปตลอดกาล คุณยังจะมีความสุขที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ตรงนี้ไหมคะ ถ้าคำตอบคือเสียงที่เงียบงัน หรือความรู้สึกอึดอัดที่จุกอยู่ในอก ก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มขยับตัวทำอะไรสักอย่าง เพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง การปกป้องตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลุกขึ้นมาประกาศเลิกราในทันที ถ้าคุณยังไม่พร้อม แต่มันเริ่มต้นได้ง่าย ๆ จากการสร้างรั้วกั้นใจ หรือการกำหนดขอบเขตค่ะ ลองจินตนาการว่าใจคุณคือบ้านหลังหนึ่ง ที่ผ่านมาคุณอาจจะเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ ให้เขาเดินเข้ามาทำลายข้าวของ เข้ามาทิ้งขยะอารมณ์ใส่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาเริ่มซ่อมรั้วบ้านกันใหม่ค่ะ เริ่มจากการฝึกปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่โอเค ฝึกที่จะไม่รับอารมณ์เกรี้ยวกราดของเขาเข้ามาเป็นของตัวเอง ถ้าเขาโกรธ นั่นคือปัญหาของเขา ไม่ใช่ความผิดของคุณที่ต้องไปแบกรับ ลองถอยออกมาหนึ่งก้าว รักษาระยะห่างทางความรู้สึก เพื่อให้คุณมีอากาศหายใจ และมีพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองได้พักบ้าง และเมื่อคุณเริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวกลับคืนมาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่มายอยากให้คุณทำคือการหันกลับมามองคนในกระจกค่ะ คนที่คุณอาจจะละเลยเขาไปนานแสนนาน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังโอบกอดตัวเองในวัยเด็ก เด็กน้อยคนนั้นที่เคยสดใส แต่ตอนนี้กำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในมุมมืดของหัวใจคุณ เขาไปกอดเขาแน่น ๆ นะคะ แล้วบอกขอโทษ ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายความรู้สึกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอโทษที่เคยมองข้ามความเจ็บปวดของเราเอง และสัญญากับตัวเองนะคะ ว่าจากนี้ไป ฉันจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้ ความรักมหาศาลที่คุณเคยพยายามเทให้เขาจนหมดแก้ว ลองเปลี่ยนทิศทางดูไหมคะ ลองเทความรักเหล่านั้นกลับลงมาใส่แก้วของตัวเองดูบ้าง เติมให้ตัวเองจนเต็ม ให้ตัวเองได้รู้สึกอิ่มเอมและมีค่า โดยไม่ต้องรอเศษเสี้ยวความเมตตาจากใคร สุดท้ายนี้มายอยากจะบอกคุณว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดแค่ไหน คุณไม่ได้บ้า คุณไม่ได้คิดไปเอง และที่สำคัญคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ การเจอกับคนหลงตัวเองไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันเป็นบทเรียนราคาแพง ที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง มันทำให้คุณรู้แล้วว่า ความรักแบบไหนที่ทำร้ายคุณ และความรักแบบไหนที่คุณคู่ควรจริง ๆ คืนนี้ลองวางเรื่องราวของเขาลง วางความกังวลใจทั้งหมดลงข้างเตียง แล้วถามตัวเองเบาๆก่อนนอนว่า วันนี้ ตอนนี้ ฉันอยากทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขที่สุด อาจจะเป็นแค่การจุดเทียนหอมกลิ่นที่ชอบ การฟังเพลงเบาๆ หรือการนอนหลับให้สนิทโดยไม่ต้องฝันร้าย อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเถอะนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจจิตใจมาด้วยกันจนจบนะคะ หวังว่าวิตามินใจในตอนนี้จะช่วยสมานรอยแผลเล็กๆ ในใจของคุณให้ค่อยๆ ดีขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ หรืออยากแบ่งปันเรื่องราวของคุณ พื้นที่คอมเมนต์ด้านล่างเปิดกว้างและพร้อมรับฟังเสมอค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องวิตามินใจเอาไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับวิตามินดีๆ ให้จิตใจในทุกๆวันสำหรับคืนนี้ หลับฝันดี และขอให้ตื่นมาพบกับความรักที่โอบกอดคุณอย่างอ่อนโยนค่ะ สวัสดีค่ะ